Place Top สิบ เราจะต้องเล่นให้ติดอันดับที่ สิบ เป็นอย่างน้อยนะคะ โดยเราสามารถดูอันดับปัจจุบันได้ที่ Player Left นะคะ ในการเปิด map ขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ ร้อย วงเล็บ ยี่สิบหก ก็คือตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบหก ทีม ยี่สิบหก อันดับ เราสามารถทำใน solo duo trio หรือ squad ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกและชอบเล่น อันนี้ก็จะเป็นจำนวนที่ต้องการของแต่ละ stage ในการที่เราจะต้องติด top สิบ นะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงแรกๆก็จะน้อยแล้วก็ค่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ ในแมตช์ที่ทรายมาอัดคลิปนี้นะคะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ ยี่สิบแปด คน ยี่สิบแปด คนเนี่ยก็เรียกว่ามันจะประมาณสัก สิบ ได้แล้วแหละ แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์เพื่อนๆก็เปิด map แล้วก็มาเช็คจำนวนทีมที่เหลือนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถช่วย donate เป็นกำลังใจให้กันได้ผ่าน True Money Wallet หรือจะเป็น Prompt Pay ก็ได้ค่ะ